ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วไปทำอะไรมา ชาตินี้ถึงไม่ค่อยจะถูกหวยเหมือนชาวบ้านเขาอะ ไปยันวัดทับกระดาน ไปหาพุ่มพวง เห็นผ้าสามสี่ผูกเต็มต้นโพต้นไทรเลย ไม่อยากให้ผมไปผูกบ้างเหรอ แม่นาคพระโขนง ก็ไปขอ เห็นว่าหินเหียน สงสัยไปเกิดแล้วมั้ง พญานาคที่คำชะโนด ดันโดนไป เห็นเขาไปกันไปกัน เขาถูกแทบทุกคน ยกเว้นกู ลงใต้ไปนครศรีธรรมราช ไปหาไอ้ไข่ ขอให้ไหว้รับ ประทัดเป็นกองภูเขาเลย ไม่คิดอยากจะให้ผมจุดบ้างเหรอ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณี ไม่ว่าใครไปกี่ทีกี่ทีก็ถูก แต่กูไม่ถูก เทพทันใจ ถ้าขอแล้วจะได้ทันใจ แต่กูกลับต้องทำใจ